ครับนะครับวันนี้ก็ มาดูประเพณีนะครับพื้นบ้านนะครับ อันนี้ยกเสาเอกเสาโทนะครับวันนี้ ยกเสาเอกเสาโทของวันนี้ บ้านเจรุ่งนะครับ ยกเสานะครับวันนี้ ตอนนี้ก็คุณพ่อพราหมณ์นะครับ รดน้ำเสาแต่ละต้นนะครับ อันนี้เสากี่ต้นน้อง เสากี่ต้น โอ้ยไม่รู้ โอ้ย
นิรันตรังสัพพะกมังขอให้ประสิทธิเม โอ ยะอินทากิโรปัตวิงติโตปิยาจตุวาติปิอาตัมปัมโย
อันนี้คุณแม่เจรุ่งนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ร่ำรวยสาธุสาธุ
ก็ประเพณีพื้นบ้านเราก็จะเอาเหรียญลงไปนะครับ ลงใต้เสานะครับ
เออ นี่นี่นี่เดี๋ยว
มาดูมีอะไรบ้างนะครับอยู่ใต้เสา
มีมี เออแสนเจ็ด
มีอะไรบ้างครับคุณแม่ใต้เสามีอะไรบ้าง
โอ้ยอันนู้เต้นวงเยเลี้ยวลายแก่เลี้ยวฟัง เออเคยดูตะเด้งหนุ่ม
นี่วางอะไรลงไปบ้างแล้วนี่
อันสลามลูกก็สตางก็ใบใบโคใบเงินใบไอ้เต้
อันนี้บรรยายเป็นภาษาเขมรนะครับต้องมี
เออ ใบคูใบเงินเออ
มีล่าม <laughs> ต้องมีล่าม
เจ้าหมด
มาตอบด้วยครับ
ที่ลามันเราเองเราที่มา
อืม
มั่งคั่งอย่ามีลบมีแห้งเด้อมั่งคั่งมั่งคั่งู
ใส่หมาก ใส่ผ นะครับมีเงิน
รุ่งเรืองอืม
คำหมากคำพูนะครับอืม อันนี้เสากี่ต้นคุณแม่
มั่งคั่ง สิบห้า
เสาสิบห้าต้น อ่าเสาสิบห้าต้นนะครับ
ยังมาลุ่งเรืองมาเนี่ย
เนี่ยนะครับเสาเพียบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่น้องเรานะครับมาร่วม ประเพณีวันนี้นะครับ
อืม ว่าคนว่าโมโห
พี่น้องมาร่วมยินดีนะครับ อืม อันนี้คุณแม่ของเด่นชัยนะครับ พี่น้องคนเฒ่าคนแก่นะครับมาร่วมพิธีวันนี้นะครับ โอ้ตาอิดได้อะไรเนี่ย ตาอิดไปจับ สัตว์ป่ามา
อย่าเจ็บจ้ะ
นี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับเจรุ่ง
ของบ้าน
คุณยายอ่าอันอันนั้นเสียเสียเด่นชัยนะครับ
เสียเล่น
เอา
เอาเอาเจ้าของบ้าน
อันนี้เสีย เสียลงทุเรียนนะครับ แล้วก็ เท่าแก่รถเกี่ยวนะครับ แก่รถดำ อันนี้เสาอะไรครับคุณพ่อ เขาเรียกว่าเสาอะไรครับเสาน้อยๆนะครับ
เสามงคลมัน
อ๋อเสามงคล
ลงหลุม
อืมเขาจะทำอะไรครับเนี่ยตอกไปตรงไหน
ลงหลุมครับ
อ๋อ
เสามงคล
เนี่ยยาขามยาขาม
อุ้ย
ได้ปะ อ่อนมาอ่อน เงินล้านเงินแสน มีความสุขค่ะหลานในบ้านมีความสุขค่ะ นี่ขนาดบ้านยังไม่เสร็จ
อันนี้เสียลงทุเรียนนะครับ
เสียลงโอ้ธนมาเสียลงธนมาเสียลง
เสียลงเสียลงทุเรียน
เสียลงธนมาธนมาครับเสียลงธนมาเด้อ
ตาเหลียวตาเหลียว วันนี้มาร่วมยินดีนะครับ
โอ้ยข้าง อย่าอย่าไปถอเอ้ยไอเขา มันสุภาพเลย
มีอะไรบ้างนะครับในการ ที่เราจะ
มีทุกสิ่งทุกอย่างมีหลายอย่างก็ชื่นชื่นเอง
อันนี้เขาเรียกว่าประเพณีอะไรครับคุณยาย
ประเพณี
เพนเพนทองเพนนิสัย
อืม
สร้างมันไม่มีน้ำอย่าไป ลำไร
หมดนั่นละ
อ่านะครับ เสามงคลนะครับ
เบิ่งเบิ่งไปน้ำหันลานนี่เอ้าน้ำเบิ่งไปน้ำลันเลยบัดนี่ละ
ของใคร
ว่าก็คือปรับนี่นะเมื่อเลยยังเต็มเตาดักนาล
อันนี้รูปหนึ่งตอกจากเสาครับยาย ตอกเสาหน่อยๆจากเสา
นั่นแหละตอกกันหมดใหม่
มีทั้งหมดกี่เสา
มันเก่าเก่าเก่ายาง
เก้าอย่างไม้
ตอกหมดเลย
ไม้ขนุนไม้
แมนตอกตอกไป
โอ้มีหลายไม้เป็นบ่
แมนไม้
มันเก่าเก่าใหม่
มีเก่าไม้เก่าต้น อันนี้เราจะปักแค่เสาเอก
เสาเอก เออเบิ่งตามนั้นเด้อเบิ่งตามนั้นใส่ใส่ลงไปเลย
โอ้เปิดบ่ได้ตีตัวเนี้ยตัวนี้
เออ เออเปิด เตเตละเลยละเลย
อ๋ออันนี้เม็ดอีหยังครับเม็ดเพชรอีหยัง
อ่าเพชรพลอยเขา
เออเพชร
โอ้เพชรพลอย
เออ เออใส่เลย
อย่างละสาม
เออ
อันนี้ก็แผ่นทอง
เออเบิ่งแผ่นทองแผ่น อันนี้แผ่นเงิน
แผ่นเงิน
แผ่นทองแดงมีแผ่นทองอีกด้วยนะมี
อ่า อันนั้นเฮาไปใส่น้ำอันนั้นก็ได้กันมันเหลือ
อันนี้แผ่น
อ๋อมีทองแดงมี
นะใส่ไปก่อน
แผ่นเงินแล้วก็แผ่นทอง
เงิน
ครับ
แผ่นทอง
แผ่นทองมันจะมีแผ่นทองหลุม
อืม เออ
อันนี้เราใส่กี่แผ่นครับสามแผ่นบ่
เออให้มันครบ เสายางคือกันล่ะเออใส่ไป
อ๋อ
ยางละสามแผ่น
อย่างละสามแผ่น
เออไปเลย
ครับผม อันนี้คุณพ่อพราหมณ์นะครับ
วัดนี่ ก็ ครับไปไปใส่น้ำอันนั้นครบเสาเลยบัดนี้
อย่างละเปล่า
ยางละแผ่นยางละแผ่นก็เลยตัวนั้นยางละสามแผ่นก็แล้วแต่อ้อยหมดนี่
อ่า
เออเอยออกอย่างละ
อย่างละสามแผ่น
ครับ ยางละสามแผ่นก็ได้ตัวอ้อยครุบ
แผ่นทองอ่ะแผ่นเงินแผ่นทองแดง
ก็จะเสาเอกเสาโทสันเลย
หน้าเสาถู
หน่อยหน่อยหน่อย
เสาโท
อันนี้เอออ่ะ เออสองอย่าง ว่า
เอาไปใส่อยู่เอา ไปใส่เสาโทก่อนนั่น
ภูมิพระเซโซวิสุงคามโมวินาศสันติภูมิพระเซโซวินาศภูมิพระเซโซ วินาศสันติภูมิพระเซโซวิสุงคามโมวินาศสันติภูมิพระเซโซ วินาศสันติภูมิพระเซโซ วินาศสันติภูมิพระเซโซ วินาศสันติอ่า บ่ติดดอกเนาะยกเสาบ่ติดดอกเนาะ
บ่น่าจะติดครับผม
บ่ติด เพราะมันอยู่ข้างเนี่ย
ครับ
เนาะวัน
เอาไปไป
เราเตรียมอะไรบ้างนะครับ อันนี้อีหยังแม่นี่
อันนี้มัดอัน
อันนี้มัดอ่า
เขาเอิ้นอีหยังเนี่ยนี่
กล้วยอักอักเพิ่นอักอัก
อักอักอัก
อ๋ออัก
เขมรเอินอัก
ครับ ลาวอักคือกันบ่บ่แม่นบ่ อัก อักให้มันมีตามว่าจริงให้มัน มีผายอมไว้แน่มันจัง
อืม
เต้นี่
ยาวบ่นี่ บ่ทันตัดบ่
เต้เต้อันนี้นี่นี่นี่ตา
เป็นหยังบ่เออตัด น่าจะน่า
นี่อาทำไมนี่
เออนึกจอง
มามาอยู่มันเลย
ตอดชุ่มบ่เหว
เออจ้องอันเต้ตัด
ประเพณีโบราณนะครับ โบราณบ้านเรานะครับ
บาดบาด
เออ
เออ
เออ เออ เอออันสวบเออ
รูปบ่พ่อบ่
พ่อใหญ่
จำเมียผู้ใดสิบ่ยาน
พ่อใหญ่พาวาบ่พ่อใหญ่พาวา
อันนี้
เอาพาวาบ่
หาเหยียบเสาเอาไว้นะครับ นี่คือเด่นใช่คือบ่เหยียบ
บ่
จะว่าอยู่เด่นใส่
เพิ่นให้แต่เมียเหยียบบ่ โอ้เพิ่นให้แต่เมียเหยียบ
เหยียบเด่นเด้เวลาเมื่อยเด้ เมียเหยียบให้ถูกบ่นี่แกแกข้าวให้แล้วแกข้าวให้แล้ว เพราะว่าผัวมึงเมื่อยเด้
อ่า
เพราะว่าผัวมาเห็นงาน
ยกแล้วพอเร็ว
มาจะเห็นงานเมื่อยเหยียบบ่
ว่าจะได้เหยียบ
เหยียบไปเหยียบ
แต่ว่าจะเห็นต่ำไปเด้อ
ไปทางไหน
ออกมันจะ
มาเลยตามมาเลย
นั่นแหละเสากลาง
หกสิบเซน
เดี๋ยวอาจารย์บอกว่า
มีอัด
ขันเสาเอก
มีผ้าแพรนะครับ
คือยกตัวนี้ก่อนยังไม่ยกตัวนี้
มีอ้อย
โมโหแล้ว
แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ แล้วใส่อีหยังครับยาย
ใส่ทองใส่เงินใส่ทุกอย่างค่ะ
ใส่เข้าไปในใส่ใส่ในไส้น้อยบ่
ใส่หน่อยค่ะ
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ไหม
ตรู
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 ใช่ไหม ตรูตรูไม่มีไฟใส่นี่
เอาเงินใส่ใส่น้อยนะครับ แล้วก็ผ้าเจ็ดสี ทำมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคเก้าค่ะ
เอาผู้กำกับนะเด้อ
โอ้ยเอาไม่ก็ไม่น้อยเกิน มา อาปราจิตบัน ลังเก ตักมาตักมา อาคาปะโต โม ตังสุปะพระมจาริสุตาคินังกายกัมมัง วาจากัมมังปะทักขินังมโนกัมมังปะทักขินัง ปะทักขินานิกัตวานะละพันตะเต ปะทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุขิภวัน
จะมาไก่พ่อ
ไปไปไก่แล้ว
โทนะครับ เสาโทมันบ่ตัวนี้ เสานี้ก็จะมีร่มมีไซนะครับก็ใส่เงินเข้าไปข้างในนั้นนะครับ
เสเกสัพพุทธานังอาทาปะโตปโมตาติสุนาคตังสุมังคลังสุ